โกรธกูมาตั้งแต่ชาติฟังไหนอะ เดี๋ยวเราจังหวะกันนะว่า อุ้ยน้ำโคตรร้อนเลยอะ
น้องน้องน้องมันจ้องมึงแล้ว
มันแอบ
<laughs> แล้วสายเข้ามามึงกระจาย
มัน เอ้ยดูตาดูตา ดูตาดูตาดูตา เดี๋ยวทำเหมือนไม่มองเรานะเว้ย แต่ได้แล้ว ถ้าเราเปิดรูปมันสาดเลยอะ เห็นไหม อ่ะดิ นอนจัง